สำหรับโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาทค่ะคุณผู้ชมสำหรับกลุ่มคุณผู้ชมนะคะที่ยังไม่มีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐ หรือว่าสมัครแอปพลิเคชันทางรัฐยังไม่ได้นะคะ วันนี้ค่ะ 15 สิงหาคม 2567 แอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ มีการเพิ่มปุ่มสมัครสมาชิกขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกลุ่มผู้ชมนะคะที่เผลอลบแอปออก เข้าใช้งานแอปไม่ได้ ยังไม่มีการสมัคร ยังไม่มีการดาวน์โหลด วันนี้ค่ะสามารถเริ่มดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน และก็สมัครสมาชิกผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐได้แล้วนะคะ ก่อนที่จะมีการลงทะเบียนกดรับสิทธิ์วงเงินดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาทค่ะสำหรับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆค่ะ ทั้งผ่านระบบ iOS และก็ Android นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่มีการดาวน์โหลด หรือยังไม่มีการสมัครค่ะ กรณีที่กลุ่มคุณผู้ชมนะคะ มีการสมัครไปแล้ว แต่ระบบขึ้นมีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะรหัสผ่านผิดรหัสผ่านไม่ถูกต้อง ก็สามารถกดรีเซ็ตรหัสผ่านได้เลยนะคะ ซึ่งในวันนี้ในระบบแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ ก็จะเพิ่มทั้งปุ่มสมัครสมาชิกใหม่ และก็ปุ่มที่จะมีการรีเซ็ตรหัสผ่านใหม่ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ขั้นตอนที่ 2 และเผลอลบแอปพลิเคชันออกนะคะ ก็สามารถสมัครเข้าใช้งานแอปใหม่ได้เลยนะคะคุณผู้ชม สามารถกดรีเซ็ตรหัสผ่านนะคะ เพื่อเข้าสู่ระบบใหม่อีกครั้งในการตรวจสอบข้อมูลได้เลยค่ะ ซึ่งระบบนะคะ ถ้าหากว่ามีการตรวจสอบข้อมูลเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ท่านก็จะไปอยู่ในขั้นตอนที่ 3 อัตโนมัติค่ะ กรณีที่อยู่ในขั้นตอนที่ 3 แล้วนะคะ ไม่ต้องดำเนินการใดๆทั้งสิ้นค่ะคุณผู้ชมสำหรับกลุ่มคุณผู้ชมนะคะ ที่มีการลงทะเบียนมาเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ช่วงวันที่ 1 สิงหาคมค่ะ ท่านจะอยู่ในขั้นตอนที่ 3 นะคะ โดยเป็นการตรวจสอบข้อมูลในส่วนของคุณสมบัติค่ะ และจะมีการประกาศรายชื่อนะคะ ผู้ที่มีการผ่านคุณสมบัติในการรับสิทธิ์วงเงินดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาทค่ะ ในช่วงวันที่ 22 กันยายน 2567 เป็นต้นไป ซึ่งก็สามารถตรวจสอบได้นะคะ ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ เช่นเดิมค่ะ ซึ่งก็จะมีปุ่มให้เข้าไปตรวจสอบนะคะคุณผู้ชม กรณีค่ะที่ท่านไม่ผ่านนะคะ ระบบก็จะสามารถให้ยื่นอุทธรณ์ได้นะคะ กรณีที่ท่านคิดว่าข้อมูลดังกล่าวไม่ถูกต้อง หรือไม่เป็นความจริงค่ะสำหรับคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่มีข้อมูลสงสัยตอนนี้ ว่าโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาท จะสามารถดำเนินการต่อได้หรือไม่ คุณจุลพันธ์ก็ได้มีการยืนยันนะคะคุณผู้ชม ว่าจะมีการเดินหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาทต่อค่ะ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า เหมือนอย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาได้เรียนนะครับว่ามันก็ต้องให้เกียรติกับ ผู้ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีท่านใหม่และรัฐบาลชุดต่อไปนะครับซึ่งในประเด็นนี้เนี่ยกลไกตามรัฐธรรมนูญมันกำหนดอยู่แล้วว่าเมื่อมีการเลือกนายกรัฐมนตรีท่านใหม่นะครับจัดตั้งคณะรัฐมนตรีขึ้นมาก็ต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ต้องให้เกียรติกับท่านถัดไปว่าสุดท้ายจะบรรจุนโยบายอะไรเข้ามาบ้างแต่ในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองนะครับเราในฐานะที่มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่141ท่านนะครับหากจะมีการ จัดตั้งรัฐบาลและเราร่วมด้วยเราก็คงจะต้องเสนอนโยบายเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเป็นหนึ่งในนโยบายที่ควรจะต้องขับเคลื่อนนะครับที่นำเสนอต่อไป ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับการเจรจาต่อไปด้วยนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยแต่ละฝ่ายจะมีความคิดเห็นอย่างไร แต่ในขณะ ปัจจุบันนี้นะครับในฐานะที่ผมยังเป็นรักษาการอยู่ และก็มีมติครม.ให้เดินหน้าโครงการนะครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเรายังมีหน้าที่ในการทำทุกอย่างตามกรอบของกฎหมายที่สามารถทำได้ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการลงทะเบียนในเรื่องของการพัฒนาตัวแอปพลิเคชัน
ส่วนของกระแสข่าวนะคะที่บอกว่าจะต้องมีการลบแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะและแอปพลิเคชันทางรัฐไม่ปลอดภัยต่อข้อมูลส่วนบุคคลของพี่น้องประชาชนนั้น คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ค่ะก็ได้มีการตอบชัดเจนแล้วนะคะว่าแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะไม่จำเป็นที่จะต้องลบออกนะคะคุณผู้ชมและแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะได้มีการเชื่อมโยงค่ะข้อมูลของทางรัฐบาลนะคะพร้อมระบบต่างๆค่ะที่พี่น้องประชาชนสามารถเข้าถึงได้นะคะคุณผู้ชมซึ่งคุณจุลพันธ์นะคะก็ได้มีการยืนยันค่ะว่าแอปพลิเคชันทางรัฐมีความปลอดภัย 100% ค่ะ
แล้วก็เรียนอย่างนี้ครับว่ามีการสื่อสารกันในโลกออนไลน์ที่ผิด นะครับในเรื่องว่าเอ๊ะเป็นห่วงหรือไม่โครงการนี้เดินต่อหรือเปล่าเราจะลบแอปหรือเปล่านะครับเรียนให้ทำความเข้าใจให้ตรงกันนะครับ แอปทางรัฐเนี่ย เป็นแอปพลิเคชันหลักสำหรับให้บริการประชาชนไม่ใช่แอปพลิเคชันสำหรับ Digital Wallet ไม่ใช่ Payment System นะครับซึ่งถ้าท่านได้โหลดแล้วและลองใช้แล้วท่านจะเห็นว่ามันมีบริการของภาครัฐอยู่หลากหลายมีความปลอดภัยอยู่ในระดับสูงสุดที่ภาครัฐกำหนดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความปลอดภัยไม่ต้องห่วงข้อมูลที่เป็นข้อมูล ที่ท่านอาจจะห่วงกันเนี่ยไม่มีเก็บอยู่ในทางรัฐครับ ทางรัฐเป็นเพียงแค่ portal เป็นจุดเชื่อมไปยังหน่วยงานรัฐที่ถือข้อมูลของประชาชนซึ่งข้อมูลที่มีอยู่ก็เป็นข้อมูลที่มีอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ข้อมูลใหม่อะไรนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยเรื่องอะไรต่างๆมั่นใจได้ 100% และก็เป็นประโยชน์กับประชาชนในการที่จะ รับบริการจากภาครัฐต่อไปในอนาคต ในส่วนของแอปพลิเคชันที่เป็น payment system เองนะครับ ก็ต้องเรียนว่าเป็นโครงการที่ทาง DGA เนี่ยมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ใช่เพิ่งเริ่มทำด้วยนะครับเพียงแต่ว่าเราเนี่ยเห็นว่าโครงการตัวพัฒนา payment system เนี่ยนำมาใช้กับ Digital Wallet ได้นะครับเราก็ไปปรับให้เข้ากันซะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าโครงการเรื่องของการเติมเงิน 10,000 บาทจะเดินหน้าหรือไม่นะครับเรื่องของทางรัฐยังเป็นประโยชน์กับประชาชนไม่ต้องไปลบไม่ต้องไปปั่นให้คนเป็นห่วงนะครับไม่ดีนะครับสองก็คือในส่วนของ payment system ยังไงก็เสร็จครับแล้วก็จะมีการเชื่อมระบบที่เป็นประโยชน์ให้กับประชาชนส่วนรูปแบบการใช้เป็นอย่างไรก็ต้องรอฟังหลังจากมีการฟอร์มรัฐบาลชุดใหม่